เป่าเพียงเพียงโยนใส่ก้อนกรวดในมือนะ แล้วก็โยนก้อนกรวดไปบนล่างเป็นซากของเสือ พักเดียวเท่านั้นน่ะเสือลืมตาขึ้นมาแล้ว ค่อยๆลุกขึ้นมาแล้ว คำรามแล้ว มันนอนอดข้าวตอนตายมาหลายวันเห็นคนยืนอยู่ข้างหน้าอาหารโอชะโดดขย้ำกัดคอกินเลย คนเสกปลุกเสือโดนเสือกัดตาย พอคนเจ้าของวิชาตายมนเสื่อมเสือก็ตายนอนกายทับคนปลุกอยู่ตรงนั้นเอง ตายทั้งคนเสกตายทั้งเสือ ไม่คนปลุกเสือก็ไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่ระแวงในสิ่งที่ควรระแวง ไม่เกินสติปัญญาของคนหรอกว่าเสือนี่ถ้าเสกขึ้นมาแล้วมันขย่ำนี่จะทำอย่างไร มนต์สะกดให้เสือนิ่งก็ยังไม่ได้เรียน วิชาแก้ก็ยังไม่ได้เรียน เพื่อนรู้จึงปีนขึ้นยอดไม้ เพื่อนทำถูกแล้ว ระแวงเมื่อควรระแวง ระวังเมื่อควรระวัง แต่คนปลุกเนี่ยไม่ถูกต้อง ไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง นึกจะทำอะไรก็ทำ แค่คิดว่าไม่เป็นอะไร ดังที่เรา ไม่ระวังเรื่อง ดังที่เด็กๆของเราเนี่ยนะ ไม่ค่อยระวังเรื่องไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันบอกไม่เป็นไร แข็งแรง แต่หวัดนี้มันพันธุ์ใหม่มันร้ายแรงสำหรับเด็กๆและคนโตด้วยผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่ยัง ระแวงเมื่อควรระแวง อย่างที่ฟอกมือล้างสบู่ที่กล่าวมา รักไขยานาคตังพยัง ระวังภัยที่ยังมาไม่ถึง ถ้าสุขภาพของเราไม่ดีเนี่ยนะ ทางที่ดีอย่าพาตัวเองเข้าไปเสี่ยง สังเกตดูแต่คนที่ตายเนี่ยมักจะป่วยเป็นอย่างอื่นไว้ก่อนเป็นโรคหัวใจบ้างโรคปอดอยู่แล้วบ้าง พอหวัดซ้ำเท่านั้นน่ะ เรียบร้อย ไปวัดได้เลยเผา เพราะฉะนั้นคนที่ป่วยเป็นโรคประจำตัวกระเสาะกระแสนี่ เขาจะไม่เสี่ยงพาตัวเองเข้าไป ในสถานที่ที่ อาจจะติดได้ง่ายในที่สาธารณะ ในโรงภาพยนตร์ในที่ประชุมที่ใกล้ชิดกันอากาศไม่ถ่ายเทเป็นห้องแอร์อย่างห้างสรรพสินค้าหรือดูคอนเสิร์ต แต่มาวัดอย่างนี้ไม่เป็นไรโยมเปิดหน้าต่างเปิดโบสถ์นะ ห่างๆกันหน่อยเวลาจามแค่นั้นแหละ แล้ว ฟอกสบู่ล้างมือ อย่างนี้เรียกว่าระแวงระวังภัย ถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะพาตัวเองไปในกลุ่มเสี่ยงที่เสี่ยง เรียกว่าระวังภัยที่จะตามมา ทำนองเดียวกันในชีวิตของเราเนี่ย ที่ไหนมีภัยนะ มีกระเป๋าใส่ทรัพย์สินเงินทองมันมืดมืดก็อย่าเดินไปนะ บางคนซึ่งขึ้นสะพานลอยดึกดึกเดินเดินเป็นสาวเป็นแซ่ไปคนเดียวได้อย่างไร ไม่คิดให้ดีก่อน ก็เกิดภัยอันตรายสำหรับผู้หญิง บางแห่งเนี่ยบ้านอยู่ในป่า ด้านหน้านี่เป็นดงอ้อดงอะไรก็ไม่รู้ เสียเงินตัดไม่กี่บาท ถางรกถางพงที่มันอยู่ข้างทางที่จะเข้าบ้านเนี่ย ไม่ถาง ปล่อยให้ลูกๆเดินไปเดินมา 10-20 เมตรเท่านั้นแหละ บางครั้งน่าเศร้า เพื่อนชายมาส่ง ห่างจากบ้านเนี่ยไม่เท่าไรหรอก แต่มันต้องเดินผ่าน ไอ้ป่าละเมาะเนี่ยนะ ลูกเพื่อนชายก็ไม่กล้าไปส่งถึงบ้านเพราะพ่อไม่ชอบให้คบคนนี้ ก็ปล่อยให้สาวเดินเข้าไปคนเดียว หายไปลับไปเลยไปเจอเป็นศพทีหลัง โดนฉุดคล้าไป นี่เป็นเรื่องที่รายงานในหน้าหนังสือพิมพ์ คนที่คิดว่าตนเองเนี่ยอาจจะเป็นเหยื่อก็ต้องระวัง เพราะอาชญากรเนี่ยนะ เขาเลือกเหยื่อนะ เขาจะกระชากกระเป๋าใครเนี่ยเขาดูก่อนนะ เขาเดินตามก่อนนะ และเขารู้ว่าคนไหนเนี่ยเป็นเหยื่อแล้วป้องกันไม่ค่อยได้ เลือกคนนั้นไม่มีหรอกไปกระชากกระเป๋าผู้ชายตัวใหญ่ๆอะไรนะ เขาเลือกเขาดู แล้วคนที่คิดว่าตัวเองจะสู้ไม่ได้ป้องกันไม่ได้ในยามค่ำคืนมืดๆมีทองมีหยองก็อย่าใส่เส้นใหญ่ๆ ไม่ใช่ว่าโอ้ไปวัดไปวานี่ใส่ทองเส้นเบิ่มเลยมาวัดนี่ไม่เป็นไรหรอกโยม ปลอดภัย แต่ตอนออกนอกวัดเนี่ยไปขึ้นรถไปเดินนี่นะ เขาจะเอาไปใช้ซะสิ วันนี้ถ้าเอามาก็ถวายวัดไปเลยนะ ไม่ต้องเอากลับจะได้ปลอดภัย ฝากพระเอาไว้ เหมือนกับโยมเอาพระพุทธรูปมาเนี่ยมาไว้ในพิพิธภัณฑ์นี่แหละ 3 องค์อ่ะ โยมสมภพวังวิจิตร พระพุทธรูปทองคำนะน้ำหนักรวมกันก็80 กว่าบาทบาทนี่น้ำหนักทองนะ เอามาถวายไว้ที่นี่แหละ ใส่พิพิธภัณฑ์ watprayoon ไว้ เป็นพระอายุสมัยศรีวิชัยนะเป็นพันปีนะ ขนาดไม่ใช่ทองคำนี่ราคาไม่รู้เท่าไหร่ นี่เป็นทองนี่มูลค่าเพิ่มอีกเท่าไหร่โยม ถามว่าทำไมเอามาถวายไว้ที่วัดล่ะ แม้พระคุณเจ้า ไว้ที่บ้านนี่ผมดูอยู่คนเดียวนะ ค่อยๆแอบดูนะกลัวคนจะรู้แล้วเนี่ยโจรมันจะมักปล้นสิครับ ผมก็เลยไม่มีความสุขเท่าไหร่ล่ะครับ เอามาไว้ที่ watprayoon นี่แหละผมจะมาชมเมื่อไหร่ก็ได้มาดูเมื่อได้ แถมยังแบ่งให้คนอื่นมาดูมาชมมาไหว้ พระคุณเจ้าเฝ้าแทนก็แล้วกัน พระก็ต้องเป็นภาระเฝ้าแล้วทีนี้นะ แต่เฝ้าแล้วมันคุ้มโยม คุ้มกว่าโยมเฝ้าคนเดียวที่บ้านแกคิดอย่างนั้น ทำไมคุ้มอ่ะ หนึ่งขายก็ไม่ได้เพราะผมเคารพพระพุทธเจ้าไม่ขายพระพุทธเจ้ากิน สองเอาทองไปหลอมก็ไม่ได้เป็นพระพุทธรูป ผมก็เลยต้องเก็บเอาไว้ดูอยู่คนเดียวมันไม่ได้ความสุขหรอกท่าน หลบหลบซ่อนซ่อน เอาไปไว้ที่วัดเนี่ยคนเป็นหมื่นเป็นแสนต่อไปจะได้มาชมผมก็ได้บุญด้วย เป็นการยกย่องพระด้วย ไม่เอามาหลบอยู่ในหีบของเรา คิดแล้วก็มีเหตุมีผล ระวังภัยที่จะมาตามมาได้ บางทีเอาไปไว้ที่บ้านเป็นสมบัติ ลำบากลำบน เสร็จแล้วพอเอามาไว้ที่วัดโยมก็ตาโตอีกแล้ว พระคุณเจ้า รักษาดีแล้วหรือนี่ ขนาดของเล็กๆน้อยๆมันยังเอาไปเลยนะ นี่ราคาตั้งเยอะตั้งแยะนี่ รักษายังไง นี่กลับมาจากไต้หวันเดี๋ยวก็จะต้องไปรีบดูว่ายังอยู่หรือเปล่า รักษายังไง ก็จะต้องมีกระบวนการระมัดระวังต่างๆซึ่งไม่บอกหรอกว่าทำอย่างไร เดี๋ยวโจรมันรู้ แต่กลางคืนเนี่ยนะมีรปภ. 2 คนนะ บางคนก็มาถามว่า เอ๊ะไปเสียค่ารปภ.ทำไม ไม่ต้องมีหรอก พนักงานรักษาความปลอดภัยนี่เอามาจากองค์การทหารผ่านศึกนะ ต้องเป็นทหารมานะ มารักษาสมบัติ ของแผ่นดินของพระศาสนา บางคนเสียดายเงินบอกไม่ต้องไปจ่ายแล้ว เดี๋ยวพระมาช่วยดูกัน แต่พระก็จำวัดนะโยม แล้วถ้าอย่างนั้นนี่ เอาไปเก็บไว้ที่ไหนได้ไหมเอาไปใส่ตู้เซฟดีไหมไม่ต้องเอามาแสดง แล้วเขาคนจะมาดูอะไรล่ะ แล้วเจ้าภาพเขาถวายมานี่ให้คนมากราบมาไหว้ แล้วเอาไปซุกไปซ่อนเนี่ยมีมาแล้วนะบางวัดเนี่ยนะ เอาของมีค่าอย่างนี้เนี่ยไปใส่ตู้เซฟไว้ คนหาว่าเจ้าอาวาสขโมยไปแล้ว